วันนี้ครับได้ดูโหนกระแสกันไหมครับ หลังจากที่ออกมาเปิดโปงเรื่องของ illslick นะมีประเด็นอันนึงที่น่าสนใจครับ หลังจากที่เจ้าของร้าน Subscribe นะออกมาโต้แล้ว แล้วก็วันก่อนก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับพี่อิลของเรานะ ในข้อหาเรื่องของ มีหมิ่นประมาท มีนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งหมิ่นประมาททั้งพรบคอมไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองนนทบุรีนะ เพราะว่าร้านเขาอยู่แถวๆย่านพระราม 7เนี่ยนะ อยู่ไม่ห่างจากบ้านผมมากเท่าไหร่นะ แต่มุมนึงครับ การไปแจ้งความมันก็ไปแจ้งได้ทุกคนแหละ ไปแจ้งได้หมด แต่มันจะผิดไม่ผิดอีกเรื่องนึง อันนึงที่นั่งฟังในรายการโหนกระแสแล้วผมก็รู้สึกว่าอึ้งนะ คือที่ผ่านมาผมเข้าใจมาโดยตลอดนะครับ ผมคุยกับคุณเปียนัทในออฟฟิศก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าอิลขึ้นไป โชว์ตัว แล้วก็ไปที่งานอื่น แต่ปรากฏว่า ประเด็นก็คือวันนั้นวันเกิดเรื่องเขาไม่ได้ขึ้นไปโชว์ตัวครับ เขาเดินออกไปเลยจากร้าน แล้วก็ไม่ได้มีการแสดงใดๆทั้งสิ้น แต่ ทางศิลปินเก็บเงินไปมัดจำ 50% วันงานอีก 50% คือเก็บไปครบแล้ว 450,000 บาท แต่ก็ไม่ได้มีการโชว์ให้เขา แล้วก็ไม่ได้คืนเงิน ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชม ศิลปินจะมีความเป็นกวี จะมีความเป็นฮิปฮอป เป็นแรปเปอร์ หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็น artist อะไรก็แล้วแต่ แต่สัญญามันจ้างกันไว้อะให้มาแสดง 450,000 ให้มาแสดง ปรากฏถึงเวลาไม่มาแสดงตามสัญญา ไม่เล่นอะไม่เล่นตามสัญญา แล้วอ้างว่าทางร้านเนี่ยผิดสัญญา อันนี้มันต้องไปดูกันนะว่ามันผิดสัญญายังไงทำไมถึงได้ไม่มีโชว์เกิดขึ้น ทั้งๆที่ตัวเองก็มาถึงหน้างานแล้ว มุมหนึ่ง อิลเนี่ยไม่เคยออกมาชี้แจงเลย เฮ้ย เจ อิลมีชื่อเล่นว่าอะไรนะ
ต้ม
เห็นวันนี้พี่อ่านข่าวเขาในโหนกระแสแต่เช้าเขาบอกโต้งแล้วก็มีชื่อเขาต่อไปเรียกอิลอิลจริงเขาชื่อโต้ง พี่โต้งแรปเปอร์ชื่อดัง
ฉายาแอ๋วทองคูณ
เดี๋ยวแอลทองคูณ โต้ง illslick กลายเป็นแอลทองคูณได้ไงวะ
พวกดิสเครดิต
พอพวกดิเครดิตเข้ามาทีนี้อันนึงครับคุณผู้ชมเข้าใจว่า FC ของพี่แอลทองไม่ใช่แอลทองคูณสิเป็นติดปาก พี่อิลพี่โต้ง illslick แต่เขาจะเรียกว่าอิลอิลนะ คือมุมนึง ผมอะเคยทำงานคอนเสิร์ตเราจ้างเขามาเขาเล่นเสร็จเขารับเงินเขากลับบ้านอันนี้จ้างมาไม่เล่นกลับบ้านรับเงินเฮ้ย มันไม่ได้สิมันก็ต้องคืนเงินทางร้านมาทางร้านเขาก็เสียหายหมดถ้าวันนั้นขึ้นไปโชว์สักเพลงสองเพลงหรือขึ้นแล้วเล่นไม่ครบเนี่ยยังพอว่าหน่อยแต่นี่ไม่โชว์เลย ไม่โชว์เลยแล้วไม่คืนเงินอย่างนี้ผมว่าไม่ถูกต้องนะอาจจะต้องไปคุยกันใหม่นะทางทีมงานของพี่อิลนะเพราะวันนี้เนี่ย มันมีคดีความเกิดขึ้นมาแล้วส่วนหนึ่ง ทางทนายตั้มเขาก็มั่นใจแหละว่าหลักฐานเขาเนี่ยเอาผิดเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ได้แต่มุมนึงผมก็มองว่า ไอ้ตัวเงินน่ะไอ้ตัวเงินที่เป็นปัจจัยสำคัญเนี่ยขนาดเมื่อวานมันก่อนอ่ะแถลงข่าวยังไม่พูดเรื่องนี้เลย แต่สุดท้ายนะครับผมฟังอยู่นะคือผมไปรอเข้าคือผมไปถ่ายรายการต่อจากของโหนกระแสไงก็ไปนั่งฟังอ๋อมันมีประเด็นหนึ่ง รับเงินครบแต่ไม่เล่นไว้เฮ้ยศิลปินอย่างนี้ไม่ได้นะถ้าพี่จะอาร์ตนะถ้าอิวจะอาร์ตหรือว่าโต้งเนี่ยโต้หรืออะไรนะ
โต้ง
โต้ง illslick จะอาร์ตเนี่ย ต้องคืนเงินแล้วค่อยเป็นนักกวีอันนี้ไม่มีใครว่าคุณไม่ทำอะไรผิดหรอกเพราะคุณไม่เล่นคุณก็คืนตังค์เข้าไปแค่นั้นก็จบแต่ประเด็นคือคุณไม่คืนไงคุณไม่คืนแล้วมันก็เกิดเรื่อง แต่ผมโคตรแปลกใจเลยอ่ะคุณท้องเสียคุณนั่งรถเข็นไปแสดงได้ แต่ลำโพงมีไม่ครบหรือยังไงเฮ้ยแต่เจรู้ไหมว่าร้านเขาบอกว่าลำโพงเขามีครบนะ อิวขอลำโพง6เขาให้มา8เลยนะ เขาให้มา8ไมค์ที่หอนก็เป็นไมค์ของอิวเองไม่ใช่ไมค์ร้านด้วยแล้วอุปกรณ์เขาก็ไม่ได้ไปแตะต้องอะไรเลย แต่แฟนคลับเข้ามาเยอะจริงมารอแม่งตั้งแต่เที่ยงวันน่ะ มารอหน้าร้านตั้งแต่เที่ยงอ่ะทั้งที่ขึ้นเล่น5 ทุ่มเลยนะเป็นพี่ที่พี่ดู YouTube แล้วนะเนี่ย
นักกวีเข้าสิง
นักกวีเข้าสิง แต่ให้เห็นว่าเฮ้ยแฟนคลับแม่งเยอะจริงบางคนมาจากต่างจังหวัดเลยอ่ะนั่งรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาดูอิวอ่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สุดท้ายครับเขาก็ไม่ได้เล่นยังไงก็ตามนะครับ ถ้าใครเจอพี่อิวก็บอกพี่อิวหน่อยว่าเอ้ยพี่อิวถ้าพี่อิวจะติดผมไม่ว่าเลยแต่ว่าเฮ้ย เรารับตังค์เข้าไปถ้าเราไม่โชว์เราก็ต้องคืนเขาสิ จะหักค่าเสียหายค่าอะไรไปก็คุยกับเขาดีๆจะได้ไม่เป็นคดีความกันนะอันนี้รณรงค์แนะนำด้วยความเป็นห่วงเลยสวัสดีครับ